สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก็มีเรื่องมาอัปเดตพูดคุยกันนะครับ อันนี้แอดไปดูคอมเมนต์ของแฟนต่างประเทศมานะฮะที่อยู่ใน Twitter นี่แหละ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่แอดขึ้นให้ทุกคนดูนะฮะต้องบอกว่าเป็นคลิปที่น้องกำลังจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวนะฮะซึ่งหลายๆคนนะคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า Energy แบบนี้นะฮะ nobody can stop her ฮะไม่มีใครหยุดเธอได้จริงๆนะฮะคือที่สุดแล้วนะครับ แล้วอีกหนึ่งความประทับใจนะฮะที่แอดมินไปอ่านมาแล้วก็รู้สึกตรงกับเขาเลยนะครับ เขาบอกว่า นี่คือการโชว์นะฮะสองชั่วโมงนะฮะการ performance อยู่บนเวที สอง ชั่วโมงนะฮะโดยที่ใบหน้าของเธอเนี่ยมีแต่รอยยิ้มนะฮะต้องบอกว่าโอ้โห ทุกคนลองนึกดูนะฮะเวลา สอง ชั่วโมงนะฮะในการโชว์บน stage บนเวทีเนี่ยที่ต้องทั้งร้องนะฮะทั้งเต้นนะฮะทั้ง entertain คนดูนะฮะอื้อหือมันหนักหน่วงมากๆเลยนะครับสำหรับศิลปินหญิงตัวเล็กๆแบบนี้นะฮะอย่างเต้าลิสของพวกเราเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันหนักหน่วงมากๆจริงๆนะครับแล้วไหนจะมีอาการบาดเจ็บอีกนะฮะโอ้โหมันทำให้เราต้องรู้สึกแบบ ตื้นตันใจอ่ะคือแบบศิลปินเขาใส่เต็มขนาดนี้นะฮะถ่ายทอดออกมาเต็มที่ขนาดนี้แม้ว่าร่างกายจะมีอาการบาดเจ็บนะฮะมีการเหนื่อยล้านะฮะซึ่งแอดมินคิดว่าการเหนื่อยล้าสะสมเนี่ยมีแน่นอนนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่คอนแรกนะฮะผ่านมาก็หลายคอนเสิร์ตแล้วนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการพักเบรกของแต่ละคอนเนี่ยมันมีไม่ได้นานเลยนะครับเรียกได้ว่าโอ้โหน้องต้องแบกภาระอันหนักหน่วงมากๆในการขึ้นมาโชว์ให้พวกเราได้ดูกันแบบนี้นะฮะกว่าจะเห็นโชว์ที่มันสมบูรณ์ perfect แล้วก็เต็มไปด้วย performance เต็มไปด้วย energy ที่มันสุดยอดแบบนี้น้องต้องผ่านทั้งการฝึกซ้อมนะฮะทั้งอุบัติเหตุต่างๆที่มันอยู่เบื้องหลังที่เราไม่สามารถรู้ได้เนี่ยมันต้องมีเยอะมากแน่ๆนะฮะแต่ว่าแน่นอนไม่มีช็อตไหนเลยนะครับที่น้องจะมีหน้าตาที่แบบ ไม่ได้ยิ้มหรือว่าเหนื่อยไม่มีเลยนะฮะแอดมินกล้าการันตีเลยเพราะว่าไล่ดูมาหลายคลิปแล้วจริงๆฮะใบหน้าจะเปื้อนไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลาจริงๆในการโชว์ perform อยู่บนเวทีนะฮะแล้วก็ flow ไปกับจังหวะของดนตรีแบบสุดๆนะฮะมีทั้งการปรับแต่งใส่เพิ่มมีทั้งการเล่นจังหวะต่างๆที่มันพิเศษกว่าการเต้นปกติด้วยเรียกได้ว่าเหนื่อยเป็นสองเท่าสามเท่าของการโชว์แบบปกติเลยเวลาขึ้นคอนนะฮะเหนื่อยมากๆจริงๆเนาะก็ต้องบอกว่าขอชื่นชมน้องมากๆจากใจจริงนะฮะที่ทุ่มเทขนาดนี้ให้คนดูได้สนุกสนานได้แบบเต็มที่ไปกับน้องนะฮะแล้วก็ ท้ายที่สุดอยากจะบอกว่าก็แอบเป็นห่วงสุขภาพของน้องนิดนึงนะฮะ เพราะว่าการโชว์ในแต่ละครั้งเนี่ยใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากๆ แล้วก็การเต้นของน้องก็มีความเสี่ยงด้วยอย่างเช่นการ pole dance แบบนี้เนาะ มันต้องเก่งร่างกายต้องมีการฝึกซ้อมมันมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุหรือว่ากล้ามเนื้อชำรุดชำรุดอักเสบกันได้นะครับเนาะก็เป็นห่วงสุขภาพของน้องนะฮะ อยากให้น้องแบบหายปวดเมื่อยหายไวๆอะไรแบบนี้นะฮะ เออแอดมินอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกอะแต่แบบอยากให้น้องแบบสุขภาพสมบูรณ์เต็มร้อยอะไรแบบนี้เนาะ เราก็เป็นห่วงสุขภาพของศิลปินที่เรารักเป็นที่สุดนะฮะ เออ ก็ต้องบอกว่านี่แหละ การโชว์ สอง ชั่วโมงเต็มด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม แล้วก็เต็มไปด้วย energy ที่ทุกคนต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ฮะ อ่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคน คลิปนี้อรรถรสอีกแล้วนะฮะ เชื่อว่าทุกๆคนคงคิดเหมือนกันฮะ ความสุดยอดของน้องนี่ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับ สวัสดีครับ